กันเข้าสู่ยาจากรายการรายการเพลงชิงทุนนะฮะซึ่งเราจำหน่ายบัตร
ได้แล้วเขาป่าไปเที่ยว ยังไม่หาย เดี๋ยวท่านพระมหา
เจริญพร
มาเดี๋ยวชื่อชื่ออย่าได้ท่องใส่หมอง
พระมหากฤษณิน
โอ้โหชื่อกฤษด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
กฤษณิน
กฤษธนินเลยนะ
เศรษฐเมธี
โอ้โหเศรษฐเมธีเกิดวันศุกร์
เศรษฐีเลยนะนี่
ใช่เกิดวันศุกร์
เกิดวันศุกร์แปลว่าต้องดูแลพระพุทธเจ้า
ชื่อดีมากเลย
ครับเกิดวันศุกร์ครับ
คือวันศุกร์อ๋อ
เกิดวันเดียวกับพระพุทธเจ้าด้วย
ครับเป็นเอ่อเป็นศิษย์สำนักวัชนะสงคราม
อันนั้น
นี่เจ้าคุณโชเพื่อนผม
ครับ
นามสกุลเดียวกับผมผมนามสกุลชนะสงคราม
เจ้าคุณโช เจ้าคุณอัครินทร์เข้าใจไหม
อ๋อ
อัครินทร์เพื่อนผมเรียนจบรุ่นเดียวกันด็อกเตอร์มหาอัครินทร์ปริญญาเก้าประโยค
อ๋อ ครับเป็นลูกศิษย์ของเอ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์
ถูกต้องครับผมมหานิยม
นิยม นิยมฐานิสโร
ถูกต้องเลย
ก็
เพื่อนผมเยอะเลย
มีบุญวาสนาได้มาเป็นสมภารที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว
วงเล็บห้ามสีกากอพวกนี้เข้ามายุ่งสจดูแลให้ดีนะห้ามเด็ดขาด
วัดวัดคลองเจ้า
วัด
วัดคลองวัดคลองเจ้าบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
รูปหล่อซะด้วย ฮะ เริ่มแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่ได้นับหนึ่งสองสาม ผมต้องเอาเริ่มเลย อ่าวันนี้ก็ผมเองดรเดยะได้มากราบพระเดชพระคุณท่านพระมหากฤษณินนะครับเศรษเศรษ
เศรษฐเมธี
เศรษฐเมธีครับเจ้าอาวาสวัดคลองเจ้านะครับแล้วก็เป็นรองเจ้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้ บังเอิญว่าได้เชิญคุณสมพงษ์นะท่านนามสกุลชนะสงคราม
ครับผม
ซึ่งถามมาหลายวันแล้ว วันนี้ก็เลยอยากให้พระเดชพระคุณได้เล่าเรื่องคำว่าชนะสงครามที่พระเดชพระคุณท่านได้ เรียนอยู่ก็คือวัดชนะสงครามให้ฟังสักนิดหนึ่งมีความเกี่ยวข้องอะไรไงขอให้ท่านสาธุชนติดตามแล้วก็เป็นความรู้ที่สำคัญมากนะครับขอนิมนต์ครับผม
ขอเจริญพรเอ่อด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เอก
เอกระยะครับผม
เอกอริยะแล้วก็โยม
สมสมพงษ์ชนะสงครามครับ
โยมสมพงษ์ชนะสงครามนะ
ครับ
พอดี เอ่อมันเป็นเหตุเหมือนกับเป็นเรื่องบังเอิญแต่มันไม่ใช่บังเอิญหรอกมันถึงเวลา เราพูดถึงเรื่องชนะสงครามว่าโยมโยมสมพงษ์เนี่ยมีนามสกุลชนะสงคราม ส่วนอาตมาเนี่ยก็ เคยเป็นศิษย์ เป็นศิษย์วัดชนะสงครามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะแล้วก็เป็นสามเณรบวชเรียนที่นั่นในบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์นิยมฐานิสโร อดีตเจ้าวาดวัดชนะสงครามอดีตเจ้าคณะใหญ่หนกลาง อดีตกรรมการมหาเถรสมาคม แล้วก็ เราได้นึกถึงว่าวัดชนะสงครามเนี่ยแต่เดิมมันชื่อวัดตองกุนะ วัดตองปุแต่
ตองกุนะ
ตองปุ
ทองปลูก
ตองตองตองปุปอปา
กุ ตองปุตองปุอ่ะ
ทองปลูก
อ่าวัดตองปุแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อเป็นวัดชนะสงครามเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง กับพระอนุชาก็คือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ได้ ได้ทำศึกชนะสงครามก็เรียกว่าสงครามเก้าทัพที่ยืดที่ยืดเยื้อยาวนาน แล้วก็ชนะสงคราม ก็เลย สถาปนาเปลี่ยนชื่อวัดตองปุเป็นวัดชนะสงครามดังนั้นคนที่มีนามสกุลชนะสงครามจะต้องมีความเกี่ยวโยงกับสถานที่ ที่ชนะศึกชนะสงคราม แล้วก็จะต้องมีความเกี่ยวข้องอาจจะเป็นลูกหลานอาจจะเป็นลูกหลานของนายทหารหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงในที่ตรงนั้นจึงได้มีนามสกุลว่าชนะสงคราม ก็เลยได้ดำริในการจัดสร้างสิงห์
อืมสวยมากเลยครับ
สิงห์ เพื่อได้รำลึกถึงราชทินานามของพระองค์
สิงสิงสิงสวยมากเลย
ครับของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ
อืม
ดังนั้นสิงห์ตนนี้สิงห์องค์นี้มีชื่อว่าปู่สุวรรณราชสีห์
ปู่สุวรรณราชสีห์สาธุวันนี้มากราบปู่เลยนะ
ปู่สุวรรณราชสีห์ก็
สาธุเลย
เมื่อเห็นสิงห์นี้ก็นึกถึง พระอนุชาของรัชกาลที่หนึ่ง
อืม
ชนะสงคราม
ก็คือ
ดังนั้นสิงห์ตัวนี้ก็ สิงห์ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์
ของ
ของการชนะสงคราม
อืม
สงครามสงครามข้างนอก
เดี๋ยว น้องของรัชกาลที่หนึ่งที่ว่าชื่อ
กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ
อ่า สาธุนั่นแหละครับเป็นพระบิดาผม
อนุโมทนาสาธุเขาเรียกว่าทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีเหตุบังเอิญนะ
ยังมีคนหนึ่งนะ คุณพระปกชนก
อ๋อ
ทัพเที่ยงลูกตระกูลของปุ้มปุ้ยปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรค
อืม อ๋อ อ๋อ
ไทยพิทักษ์ธรรม